แล้วเวลาผมทำอาบอบนวดสามสิบปีก่อนมันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอานะ
การคนนี้ได้ไปให้การกับอัยการเรียบร้อยแล้วแต่ผมไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้ นะครับโดยที่ผมจะเปิดเอ่อ เปิดเสียงให้คุณฟังนะว่าพยานคนนี้ อ่ะ ให้คุณได้ยิน พยานครับ
ไม่ ไม่ไม่ ตรงกลาง
พยานครับพูดดังๆหน่อยครับ พยานสวัสดีครับ พยานเป็นพยานที่ผมนำไปให้กับให้การกับอัยการใช่ไหมครับ พยานได้รับการติดต่อได้รับเงินเพื่อที่จะ ให้การเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรืออย่างไรช่วยตอบให้ได้ยินหน่อยครับ ติดต่อยังไงครับติดต่อนำเสนออะไร เสนอผลประโยชน์หรือยังไงครับ ถ้าคุณจะเห็นนี่ช่วยช่วยรีหน่อยนะผมลืมปิด อ่าพูดดังๆอีกทีนะเสนอเงินเสนอทองหรือเสนออะไรให้คุณกลับคำ ถอนตัว ถอนตัวก็หมายความว่าจะไม่ไปให้การ ในชั้นศาลหรือยังไง มีอะไรที่อยากจะพูดอีกไหมครับ โอเคนะครับ เอ่อผมพยายามที่จะเปิดให้คุณดูให้เห็นว่าคดีนี้ จะต้องใช้เวลาอย่างต่ำถึงสองปีในการสืบพยานสี่ร้อยกว่าปาก แฟ้มหกสิบเจ็ดแฟ้ม สองหมื่น กว่าหน้าอะไรก็แล้วแต่ในระหว่างนี้จะมีกระบวนการทำลายพยานหลักฐาน ถามว่าผมจะไปเอาพยานหลักฐานอะไร ยกเว้นว่าไปถามพยานดูว่าพยานโดนพยานเสนอหรือเปล่าถ้าเกิดให้เขาเงินให้ทอง อ่าเพื่อที่จะไม่ไปให้การ และในระหว่างนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่ที่เป็นพยาน ซึ่งต้องไปให้การที่ศาล ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตาม วาระ เช่น เคยอยู่ในตำแหน่งนี้ก็ได้เติบโตเพราะสองปีก็ต้องย้ายไปย้ายมาท้ายสุดแล้วเนี่ย จากคนที่ให้การ จากนายพัน เป็นนายร้อยท้ายสุดกลายเป็นจ่า ท้ายสุดเป็นจ่าที่ไปให้การ ซึ่งกระบวนการนี้ต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงยังไงคนไหนที่เกี่ยวข้องคนไหนที่ให้การเป็นพยานตอนนี้อยู่ก็ควรที่จะให้คนนี้เป็นพยานต่อไป เพราะในคดีใหญ่ๆอย่างต่างๆเหล่านี้เอกสารมันมากพยานถึงสี่ร้อยกว่าปากกว่าคุณจะสอบเสร็จเนี่ยมันใช้เวลากี่ปี โอกาสที่พยานจะถูกทำลายเอกสารหลักฐานต่างๆจะสูญหายเรามีในตัวอย่างในคดีที่ภูเก็ตเห็นมาแล้ว ว่ามีวงจรปิดมีการพา คนจะไปทำความผิดจู่ๆพอส่งไปนานๆเข้า กล้อง ซี ซี ที วี เทปหาย สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมพยายามทำให้พวกท่านได้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยท้ายสุดแล้วเนี่ย เราในฐานะ ที่เราเห็นอยู่แล้วว่าโอ้โหมาทำถึงขนาดนี้แต่พอเราไปสู้ในกระบวนการศาลแล้วมีการหนึ่งทำลายพยานหลักฐานสองมีการโน้มน้าวตัวพยานสามเนื่องจากว่ามีบุคคลที่ได้ประกันตัวออกมาก็กลายเป็นตัวกลางที่จะไปจัดการนู่นนี่นั่น โดยที่ผมนำเสนอว่าให้ถอนประกัน เมีย นายตำรวจ เพราะว่ามีการติดต่อพยาน เอ่อผม เนื่องจาก คนนี้เนี่ย ได้รับข้อหาฟอกเงินจึงได้ประกันแต่ต่อมา ศาลอัยการได้เพิ่มข้อหาองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติคือคุณต้องเข้าใจว่าทุกๆคนเนี่ย โดนเรื่องอาจจะองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ คนที่ประกันตัวมาโดนฟอกเงิน เมื่อศาลให้ไปรายงานตัวแจ้งข้อหาเพิ่มนะครับตามที่อัยการเสนอมาก็แสดงว่าโดนข้อหาเพิ่มขึ้น การโดนข้อหาหนักเพิ่มขึ้นก็มีสิทธิ์ที่จะถอนประกัน เอ่อผมผมนำเสนอ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย